เห็ดชนิดนี้กลิ่นหอมแรงครับ เป็นเห็ดปวกดำบ้านเรานี่ล่ะ กะต่าใหม่ครับ มันมา มาแต่เช้ามืดครับ ฝนก็ตกเปียก หากินยาก
แม่ได้นะแม่จะได้สามขีดนี่
ครับ มีมันนกครับ มีกล้อย เฮ้ย นี่มันนกจั่งซี้ งามแรง
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมก็สลัดนะครับ พามาเก็บเห็ดคือเก่าครับ มาลุ้นว่ามื้อนี้สมายมาเนาะครับไปกันเลยครับ
อืม
มาแล้วครับหมู่แรกครับสำหรับมื้อนี้ครับ มาดเนี่ย
ฝนตกใส่ เสียดายเนาะเห็ดปวกดำเลยนี่
อืม
ปวกดำปวกดำบ่แม่นเห็ดปวกอันนั้นเด้อ ปวกดำดอกใหญ่บ่แม่นเห็ดปวกน้ำแกง แม่นแม่นเห็ดปวกดำอีหลี ห้อยเพิ่นเอาแตกหมดเนาะ ดอกเห็ดปวกดำจ้ะ งามแรง โอ้โหมันบานเนาะเห็ดออกแต่เมื่อวาน
ฝนตกใส่ซื่อ
หือเห็ดออกเนาะ
ดอกงามเลยครับ
แม่หมดแล้วเนาะ
เห็ดชนิดนี้กลิ่นหอมแรงครับ เป็นเห็ดปวกดำบ้านเรานี่ล่ะ กระตาใหม่ครับ มันมา อันนี้เป็นดอกตูมครับ โอ้โหตูมจ้ะ โอ้โห
ลงลึกบ่ได้เด้ เอาก่อนเด้อ
เห็ดหากใหม่
หากไม่หลาย อืมหางใหม่นะ ค่ะค่ะ
คล้ายๆกับเห็ดปวกปวกขาวใหญ่
เฮ็ดปวกขาวใหญ่ เฮ็ดปวกขาวใหญ่ตินี่
อื้อหือ มาได้สองมื้อครับ ฝนก็ตกเปียก
อืมดอก
ขาก็ใหญ่ๆ พออีกมื้อนึงครับช่วงสายๆ ป่าค่อนข้างจะรกครับถ่ายยาก ถอนขึ้นมาได้บ่
อ๋อ ทางออกนี่
ถอนนั่นเลยครับ ฝนตกอีก
อืม อ๋อ ของ มันออกบ่
เสืออ่อนแท้เลยงามๆครับ
ดึงดึง
กำลังออกใหม่
อืม
เห็ดปวกตาบยักษ์ดอกหนึ่งครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับเบิ่งดอกใหญ่แห้ง เอาเต็มกระตาแล้ว <laughs> ดอกเดียวพี่น้องปวกตาบดอกหนึ่งครับ อันนี้เห็ดปวกเดียวครับสามารถใส่มือถอนได้ มาพบชาวบ้านนะครับก็เขามาหาคือกัน ก็มีผู้ใดผู้บ่เนาะแต่ผู้หมานครับป่านี่ ครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าหมานเติบอยู่เนาะ พากันมาหาอยู่ใกล้เติบครับ มาเบิ่งผลงานเนาะครับนี่
ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะ เห็ดปวก แต่ก็เริ่มวายแล้วล่ะค่ะ เห็ดวายแล้วเนาะเริ่มแม่นจ้ะ
เห็ดปวกออกได้หลายมื้อแล้ว
ได้สี่ห้ามื้อ มื้อที่ห้านี่จ้ะ
มาเอาเด่นเขา
อืม
นะครับ ก็ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้ามื้อนี้ผมก็สลันลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอิ้นว่า
นี่มันเป็นจังซี่ฮะ
ต่อต่อขุม
ต่อ
เขาพี่เพิ่นต่อต่อเอิ้นต่อหยังนะพี่
ต่อคุ้มคือกัน อันนี้ขาย
โอ้ ยต่อขุมใหญ่ครับลูกโต ครับเราขายกาบละสองร้อยนี่ก็แม่มันครับ
อืม
ไอ้ตัวสิกินได้อยู่บ่กับแม่มัน
แต่คนบางคนเขาก็เอาไปกิน
ครับ
ต้องขีดเกือบสามขีดคนเดียว โอ้ยซื้อรถแม่ มันหากินยากกะดอก มันหากินยากกะดอก
แม่นครับผม
อันนี้คอยตากไว้จะเอาใส่กระเป๋าเงิน เอาใส่กระเป๋าเงินขาขายโตเงินโตโต นี่ เฮ้ยลูกลูก
ครับ
ยังอยู่ค่ะกะสิได้อีกอยู่คู่นึงนี่แหละค่ะ
ครับได้อยู่ครับ
คือกันเพราะว่าคอยสร้างขีดคือกันนี่แหละค่ะ
สองร้อยครับ
ซื้อซาบ่ได้กินได้หายาก ไปกระเฮ็ดจังสีแหละค่ะแล้วก็นี่เด้ บ่แกะออกใหม่ๆๆสั่งอันนั้นคือกัน
หนึ่งมากครับโอ้
หนึ่งหนึ่งเดียวแต่ขั้นโมหนึ่งอันแห้งตัวใหญ่เฮ็ดอะไรอะไรนี่หนึ่ง
ครับ
หนึ่งก็แกตีนไม่ตัวตีน
เออกระแสแต่อีแม่ที่มึงก็ได้
ครับ
บ่ที่เพื่อที่เพื่อขึ้นขาอยู่น่ะ
ต่อผมครับ
จ้าโอ้ยลูกลูกมาแกะซอยแม่ มาซอยแกะซอยแม่ข้าวเดียวนี่นี่นี่ มาช่วยกันแกะนี่แกะก่อนข้าวนึง
นี่ตัวมันงามเราออกมาใหม่ มีตัวใหญ่ๆ
จ้ามีซ้ำนี่แหละค่ะเบิดละค่ะ
จังสี่จังว่าแซ่บ
แซ่บแล้วเนาะเอาของมันแซ่บนี่ตัวสวยค่ะ แต่ว่าคนแก่นี่ดีบมุนบ่ได้บาทนี่ ดีบน้ำไม่ย่ายนี่ดูยีหัวยีหัวออกแล้วก็เท่โลด นี่ อู้ย่ายได้งามค่ะ
มันกินกินได้หรอบ่กินสดได้บ่
กินได้ค่ะบ่ได้สดได้ห่อหนึ่งสุกแล้วหนึ่งกำ
อ๋อ หนึ่ง หนึ่งสุกมาแล้วครับ
กำลังสิได้อยู่สามคนนี่ล่ะ
ครับหมด
เนี่ยบ่หันเขาว่าสิได้อยู่เจ้าหนึงเขาว่า
งานมันสองขีดครึ่งก็สองร้อยค่ะ
อืม
ขายดีครับหายากของหายากครับ
อืม ก็เฮ็ดจังซี่ล่ะ
อืม
นี่เด้นี่
ใหญ่มันได้น้ำหนักอยู่
แม่น
อันนั้น
นี่จังซี่
ได้อยู่เจ้านี่เดี๋ยวก็ได้อีกอยู่คู่หนึง
นี่งามครับ
เออเอาให้ก่อนก่อน
จ้าจ้าได้อยู่ค่ะเบิดซ้ำนี่แหละ เออได้อยู่เอาไปแกงเอาไปผัด
ข้างในบ่มีบ่
บ่บ่มีของป่า
ก็
ก็มี
ใหญ่
ใหญ่ไปเทเบิ่งเทเราเป็นมุนเทลงนี่ดูเทลงนี่
นี่ครับ
เทลงนี่
สวยเลย
ของสดๆเลยค่ะบ่มีตัวมีตุ่มกันตัวนี้ของจริง
ขาวจั๊วะเลยครับ
ของจริงเลย
แล้วตัวแกใส่ได้
ตัวตัวอันนั้นเอาออกให้เพิ่น
ตัวแก่บ่เอานะครับเห็นบ่
ตัวแกมัน กัดมันเลยค่ะ
อืมมันแหงมันก็แกมันแหงแข็งน่ะนะจังหวะมันบ่
พอดีครับเลย คือสิมันดีเนาะเป็นคำเป็นคำคือจะมันเนี่ย
มันค่ะซ้ำนี่บ่แกะ
ของเฮาเอาถุงหนึ่งครับ
แต่ หนึ่งสดๆแล้วบ่ได้ปรุงหยังเลยค่ะ
อืม
มีแต่เอาไปปรุงไปพัดเองค่ะ แกข่อยทอดแล้วมันกินเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งมังกรอีเว
นี่โอ้โห อันนั้นนะงาม
เออจำนี่
เราบ่มักแบบนี้
งามอยู่
เดี๋ยว
ตัวนี้งามแฮง
งามอยู่ดอกแม่
เออเอาออกลูก
งามแม่ครับอันนี้ครับ
น้ำน้ำเอาออกให้แน่
สุดยอด
เดี๋ยวข่อยสิเอาไว้ก่อนเด้อ
อืม
หายากหายากครับ
เออมันแข็งมันมีแขวคือยำน้ำ
ตัวนี้สิร้ายกว่าบางหันกูได้นี่
หลาย
อืม
ลูกอีน้อยนึง
แข็งมันแมวลูกหลานแม่แข็งคุณเขา
เอาอีน้อยนึงลูกก็อยี่ยิบเลยได้มันสิขาดของคนอื่น พอกันกับตัวบางทีค่ะลูกๆเอาไปที่เอาไปที่
งอมบ่
ที่เอาตัวนี้มาอีกจ้า
แต่ทุกอย่างรู้
แสบแม่ ถอนถอนถาถอนถา
หมดเลย
ยังอีกนิดนึงอยู่นี่
สิได้บ่ล่ะ
แข็งแข็งบ่
เบิดละวันนี้มีซ้ำ
หมด
หมดแล้วบ่
หมด
อ่าเบิดแล้วเบิดแล้ว
โอ้ขายดีฮะ
ขายดีครับ
มันได้ว่าหลายมันราคามันแพง โมเมนต์สิของหาง่ายๆ
งานครับ
ปีหนึ่งก็ยังบ่พอ
สวยครับ
มันอืดของอืด
พ่อสามร้อยของใหญ่
ห่วยบ่
ยายแล้วมาจากทางไหนล่ะ
ทอดให้ก่อนนะแม่
ยายแต่เต็มที่แล้วโอ้งามเลยยายงามแม่ง
งาม
เพิงหันมีประจำอยู่แต่ว่าข่อยบ่ทันได้ขายข่อยขายประจำเพิงฮะแต่ว่านี่ข่อยบ่เคยพอจักเทื่อ พอมาขายให้
เพิ่น
เขาเรียกว่า
จนว่า
ต่อขุมเด้ครับต่อขุม
นี่ต่อขุมสิตัวใหญ่กว่าพวกตอ
ของแท้ครับใหญ่กว่าตอหัวเสือ
ใหญ่แล้วเนาะมีคนมาถ่วงได้คนอยู่เดี๋ยวคือมาได้ได้แท้ว่าซั่น
อันนี้แม่มันอยู่
แม่นครับ
ตัว
หากินยาก
แม่ได้นะแม่จะได้สามขีดนี่
โอ้ยอีหยังล่ะถือลงมาอันนี้
ตอนนั้นอันตรายแฮงเลย
นี่
เตือน
แต่ซ้อเมืองหาทางหาโอ้เพิ่นได้ต่อ
หมดแล้วบ่หมดแล้ว
ขายดีแฮงขายดีแฮง
โอ้ยายนี่คือได้หลายแท้เอาเอา
เอาแถมเนี่ยลูกแถมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนั้นได้เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเบิ่งอีกคนว่ามันยังบ่
เบิ่งตัวใหญ่ครับอ้วนๆครับ
ยังได้จักร้อยหนึงบ่เบิดแล้วนะ
หมดแล้ว
ข่อยเอาน้ำแข็งมาแช่ไว้อุ้ยสิได้ร้อยหนึงอยู่เด้อฮะ
ครับ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เดี๋ยวเทเทใส่ถุงให้เพิ่นก่อน
ยายเรามาจากไสกัน
อันนี้ของยายนี่ได้เลยจ้านี่เงินยายให้ละ
ขายดี
แล้วเอามาอีกสิได้ร้อยหนึงอยู่นี่
<laughs>
แตกแล้วยายเด้อ
ขายดีครับขายดี
จักใครเอาก็เอาเด้อเอาอยู่บ่มัว
เอาเอาไปหนูเลยก็ได้มะ
จ้าเดี๋ยวข่อยเก็บให้เจ้าก่อนจ้าจะเก็บบ่ได้
ใส่สังฆทานครับ
จ้าจ้าแกให้หนูงามๆ
จ้า
เรียกเป็นตับเลย
แม่มันหยาไปเห็นบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็นหรอก
ใจเย็นมันหมดแล้วล่ะหนูรอได้อยู่เดี๋ยวมันสิแตกบ่สวย
แม่ อันนั้น แม่เปลี่ยนแม่เปลี่ยนลูก โอ้ย มันก็มีสมๆกันได้ยายเปลี่ยนน่ะมันสิขาดของผู้อื่นได้ยาย
มีเข้มนำบ่เนี่ย
มีเคบี
โอ้ยมันเดี๋ยวนี้เอาไปปนยาย
เข้มเนาะ แม่นครับแซ่บแซ่บแซ่บมันมัน
ปนเอาไปปน มันเฮากะล้างอยู่หรอกหน้าหน้าเฮายัง
มี มีส่งเข้มอีกเด้อ
อืม
ยายเออ
โอ้ยายขอโทษ
ครับสวยๆจังซี่
มีแต่เป็นนางค่ะ
ครับ
มีเปอร์เซ็นต์การส่งเข้ม
นี่
อันตราย
ไปบ้านนี่
แม่ค่ะว่าสิจะปิดร้านบ่ได้ขายแล้วปิดร้านเลย
ได้เฮ็ดดีนะยาย
ลูกค้าส่งเข้มนะ
อ้าวได้ๆกันนะครับคนละเล็กน้อยครับ
เอาเด้อเงิน
เอออันนี้
อา
เด้
อันนี้ได้
เออ
อสิว่า
ได้ได้
พอพอได้
บ่จ่าย
ร้อยห
กินครับ
เด้อบ่ได้เด้ออันนี้ในสองขีด
นึงค่ะน้ำร้อยหนึงได้ดีอยู่ คุณ
ครับ
แห้งได้ดีอยู่ มันหนักเนาะจูนี่ดู
ครับตัวมันใหญ่
นะคือโตดำมันหลาย
<laughs>
ร้อยหนึ่งก็ซื้อั
อ่าไปคร บ
อุ้ย
เมื่อวานนี่ข่อยขายนี่น้อยหนึ่ง
มันอันตรายบ่นี่
บ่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 
เอาไปตำกลนกุจิรอนี่แซ่บเลย
มันตายแล้วมันหอดบ่มีไร่มีอีหยังเลยนี่
บ่มีไรเนาะ
บ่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 มีแตงอ่อน
ตัวใหญ่ครับ
ได้ยังบ่มี
แถมแถมเอาใส่
อ่าครับยำมัน
แล้วบ่
เอาใส่น้ำกันไปโหลด
จะแซ่บ
แม่แม่มันบ่มีจาดยันมันอันนั้น
จ้ะอ่ะอ่ะมัน บ่บ่เป็นหยังหนูบ่ซีเรียสอ่ะใส่ใส่มาโอ้เพิ่นมากันมาแต่ใส่กันจังกับพานบ่อ๋อเหรอ
มาตะวัด อืมกินมันได้หลายอย่างครับ
อ่ามัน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 
เครื่องหัวขีดอยู่เลย
เอาจ่ายตังค่ะเดี๋ยว
ต้องซื้อได้ดีเลย
บ่ดีดอกเดี๋ยวข่อยจะส่งเข้มมาใหญ่พี่ใหญ่แล้วเดี๋ยวข่อยไปสากคนนี้จะมีข่อยเข้มบ่
สี่ขีดได้ซื้อสามร้อย ได้สี่เขียวว่ากูขายสี่ร้อย นี่ก็กินของยางนะ
ร้อยเรื่องบ่แม่นบ่อยู่หั่น
ทำการอันแน่เขาใส่หยามันก็คือหลายลูก
อยู่หั่นก็บ่ใช่หยามนั่นคือได้หลายว่ะ
ทำการทำการ
ตัวใหญ่สุดมันกระทอนิ้วก้อยนี่ได้
โตเท่าไหร่คะ
อันนั้นมันมันถึงถุงละร้อยค่ะ มันห้าสิบตัวค่ะตัวนี้ห้าสิบตัวค่ะ
โอ้ตัวละสองบาท
ห้าสิบตัว
แม่นตัวนี้ถุงละห้าสิบบาท
ถึงบ่
โอ้ก็ซื้อร้อยหนึ่งจะเบิ่ง
ค่ะ โอ้ย
ตัวละสาม
นี่เจ้ามาถามข่อยอยู่เจ้าก็บ่เอาน้ำข่อยเนาะ
ข่อยเพิ่นสวยๆก็ว่าไปสิล่ะ
เจะแม่นเด้ผลของข่อยอะไรบัก
อันนี้ก็สดอันนี้ก็
รถคือกัน
หลายหนึ่ง
อันนี้สดคือกัน
ของข่อยก็สดเพราะว่านี่เจ้าก็เบิ่งที่หน้าของข่อยน่ะมันหาสิบอีดีอีดอเจ้า
ห้าสิบโต
โอ้ยตก
ก็เบิ่งใส่กันที่ด่า
ห้าสิบโต
ให้ของเจ้าลงมาเปรียบเบิ่ง
เอามาเบิ่ง
คนละทีบเนี่ยคนละทีบเลย
คนละทีบเลยน่ะ
บ่
เบิ่งที่ล่ะมันต่างกันเลย
เออ เอาบ่
ของข่อยหัน
เอาไปเรียเอา
จะกินบ่
เอาเขาเดิกนี่เอาเขาเดิกเพราะว่าบ่อยากให้มันกัดถุงหั่นนะคันข่อยเฮ็ดย่านๆคือจังสีนี่
เอาไปเรีย จักบาทก่อนถึงถุงอ่ะ
ถุงละร้อยค่ะ
ถุงละร้อยห้าสิบโตตกตัวละสองบาท
แม่น แม่นค่ะ ตัวนี้ห้าสิบบาทค่ะนี่
โปมบ้านเพิ่นคือใหญ่
มันหัวปีนะ
เอาใส่ถุง
บ่ข่อยเฮ็ดมันหนีบๆเขาซื่อๆได้เพราะว่าคันมันคันมันอันมันก็กัดถุงข่อยหั่นเด้
ตัวละสองบาท
อะแม่น
คือตัวใหญ่แต่จิตผม
ก็สดเบิด
เพราะว่ามันตัวใหญ่มันจิตโปมอีหยัง
อีปอมบ้านเฮาซื่อๆนี่แหละจังสิว่าจังได๋
เขาไปเฮ็ดจั่งใดมาเขาจั่งได้หลายแหม
พูดเอา เอาน้ำกอก
มันจิโปม
โอ้ยไปชนเอาน้ำกอกอยู่ภู
เบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวนี้แหมเบิ่งตัวนี้ตัวใหญ่เด้อแหม
มันอยู่บ้านหั่นแม่นอยู่ดอกอันนี้อยู่ภูเพิ่นมีแต่เสียมขุดอย่างเดียว
โต โตเท่านิ้วโป้งมือนี่แหม
เพื่อสิพี่ๆฝนตกจังสิแห้งเด้อ
แม่น ไม่รู้ไปเก็บอยู่นี่ อำเภอแถวของเฮ็ดโพด
ให้ผมว่าใหญ่นี่บ่
ครับ มาเบิ่งหน่อไม้
หน่อไม้หยังหน่อไม้ป่าบ่ย่า
แม่นเนาะไม่ไร
หน่อไม้ไร่
หน่อไม้ไร่
กรอบหอมๆน่ะ
โอ้ยเอาแบบต้ม
นี่ดิแบบต้มถุงละเศร้านี่นี่
เออเอาแบบต้มน่ะ
ไม้ไร่
หน่อไม้ไร่ต้องซื้อแบบต้ม
นี่ดิ
ถุงละซาว
ถุงละเศร้า
ถุงละยี่สิบ
เคยกินแหม
ขายถูกๆหนึ่ง
เออ
บอกกินได้โดด
แม่นแม่น
บอกกินได้เลย
อืม
หน่อไม้ไร่
ไม่ต้มมันยากเลย
เอาถุงหนึ่ง
ขายถูกๆหนึ่งนี่ดิ
นี่ชิมก่อน
อืม อืมเป็นไงเด็กเอาถุงหนึ่งจ้ะ
เอาถุงเดียวนี่นะ
ครับ
แม่นจ้ะเพื่อได้ซื้อไปเรื่อยๆนะ โอ้ยบักเขือเรา
มะเขือกระถุงละเศร้าเก็บมาใหม่ๆอยู่อ่อนๆเลย
มีหน่อไม้ส้มพร้อมมีดอกดอกกระเจียวครับ
เอาบ่
นี่หน่อไม้ไร่เนาะ สงสัยไปหาปลาหรือเปล่า
อ่าแม่นี่ก็ตลาดยังก่อนครับ
ตลาดยังล่ะแม่
แม่ ตลาดกลางป่าตลาดข้างโค้ง
ตลาดสามปลา
กลางป่า
ตลาดถางปลา
เออตลาดกลางกลาง
ตลาด
กลางป่ากลางดง
ตลาดก้างปลาครับ ครับ ก่อนไปถึง สองเมกครับ ครับ
นิคมสอง
ก่อนจะถึงนินิคมสอง
สวยสวยว่ะ
อันตัวนี้กล้วยไม้
เออ
อันนี้ปลาไหลเผือก ปลาไหลเผือก
เกลือ
อ่า
แน่นอนเนี่ย
ครับ อ่ะไม่มีนะ
กินไหนเดี๋ยวเนาะขาย
ครับ
ป๊าดมันออกเลยตัวมันนก
มีมันนกครับมีกล้อย
เออ
อันนี้มัดละร้อย ก้อยถุงละจักบาทกันมั้งสิ
ร้อยห้าสิบจ้า
ก็หยังจากข้าวเหนียวข้าว
ก้อยข้าวเจ้าข้าวเหนียวปนกันจ้ะ ห้าสิบบาท
เอาไปหนึ่ง
เป็นหนึ่งเลยเลยบ่ยาย
จ้าร่างเลยก็หนึ่งเลย
อืมบ่ต้องแค่นี้ละมันบ่
แม่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วแช่มาเรียบร้อย
อ๋อแซ่เรียบร้อย
จ้า
เอาหนึ่งนะ
ถุงหนึ่งแมนครับเอาไป
ไปหนึ่ง
หนึ่งกินครับ
อุ้ยนี่ละหนึ่งแล้วบ่
อันนั้นมัน
นี่ต้มแล้วมัน อันนี้เพิ่นเฮ็ดใส่ละ
อืม
บ่ได้บ่มัน
เห็ด เห็ดแดงครับ เห็ดโคนรวมกัน
เฮ็ดบ่บ่ครับ
อันนี้หน่วยบางอย่างล่ะหน่วยบางอย่างนอกครับเนี่ย
ด้วยแบบขั้นแรกขั้นแรก
ข้อแรกบ่
บักกะนั่น
บ่แม่นะ หน่วยบักข้อ
บักคอ
อันนี้บักข้อครับสมๆนะ อันนี้เห็ด เห็ดหยัง
กอเห็ดกอเห็ดโคกเห็ดโคก
เห็ดกอเห็ดโครก
บ้านเฮาเอิ้นเฮ็ด
เห็ด
เฮ็ดคา
เห็ดคาเออ
คือหึ่น
แมนเห็ดคา
ๆมันจากหึ่นหึ่น
ครับ
กินได้หรอมากินได้เลยลูก
ค่ะ กินกระต่ายกินค่ะ
นั่นก็เอาตัวนี้หาทิพย์เอาตัวนี้หาทิพย์ไปลูก เออยังอันนี้ เออเมียนี่เอาลูก นั่ง เอาแบบนี้ลูก งามงามลูกจ้ากินได้ได้ลูกกินกินดอกมันได้
อ๋อ
ดอกอ่อนไม่ลูกก็กินตำบักหุ่ง
อันนี้สิ่งเดียวเลย
อันนี้เอาแบบนี้น้ำตีล่ะนี่
บ่กล้ากินนะพิมพ์
นั่น
อันนี้อันนี้กระเจียวบ่ครับ
ย่าไปเจียวจ้ะ
กระเจียวบ้านนี้เป็นสิครับ
มันพันอันดอกเจียวนี่ห้องนี่จ้ะ เนี่ยอันผมเก็บอยู่วัดอันนี้ลูก
อันนี้มันต้นละหาค่ะนี่ตัวละ ต้นละห้าบาทจ้ะ
แกงก็อร่อย กระเจียว
กระเจียว
เกี่ยว
เออ
โอ้ยคือสวยอ่ะเอาไปปลูกไว้อยู่
กระเจียวพันธุ์
ขิงก็กินได้เลยนี่
เฮือนบ่
ได้แล้ว
นี่คือต้นหยางคะยาย
อันนี้ขิงก็ลูกอันนี้ขิงกินได้กินกินหลอกมันในต้นปลูกโซ่
ต้นนี้ขายจังไหนคะ
ใส่ลูกใส่ตัวไหน
ต้นละห้าบาท
ต้นละห้าบาทตัวนี้
เหรอ
เอาคือทุน
แม่นล่ะ
ตัวนี้คือว่าเอาอีกนางเอาเป็น
เอา เอาไปปลูกไง
บ่
ต้นนี้คือหยางคะ
เอาไม่ดู บัวสวรรค์ลูก
บัวสวรรค์
จ้า
ต้นนี้คือ
ตัวนี้อันตัวนี้เราไปเกี่ยวไร่ลูก
มันมีกี่สายพันธุ์ยาย
กระเจียวลาย
มันมันมีหนึ่งพันสองพันสามพันสี่พัน
สี่สายพันธุ์
ไปปลูกให้นาบ้านนายัง
ดอกกินได้
กินได้ลูกกินได้
กระเจียว
กินกระเจียวขิงก็กินได้
เดินยางก่อน
ขิงนี่กินได้นั่นยังไงอันนั้นยางก็ได้ลูกเอาไปปลูกไปหลายๆพันเอา
อ๋อจ้ะ
ครับ
ไม่ได้
เดี๋ยวกันยังนะครับ
มันอันละเก้าบาทมันบ่แพงลูกเออ
เออก็ประมาณ
เก้าบาทบ่แพง
เดี๋ยวเราก็มีหลายเลย
ตามไม่
อืม อืมเฮ็ดจั่งซี้แหละ เฮ็ดไข่
เขา
มีข้าวโพดพร้อมครับ ตลาดจั่งซี้ล่ะดีอยู่เด้อ
ของใหม่ๆของใหม่ๆสดๆปกติ โอ้ยของคือดึงบ่ได้ว่ะ
มีแต่หน่อไม้หน่อไม้ไร่เต็มเลยเนาะ
ให้สามสิบบาทจ้ะน้องไม้
แม่แม่
สอบละสามสิบบาทจ้ะ
ครับ
เอาใหม่ไรล่ะ
หน่อไม้ไร่ครับ
โอ้เฮ็ดปวกไฟ
โอ้มีฮอดเบ็ดโปกไฟ มันเราก็ยังงามเนี่ยมันเอ๊ะนั่น จั่งซี้ก็ยังขาวดีเด้อ
มัดละร้อย
มัด มัดละร้อย ต้ม
ข่อยได้นี่มันแม่นเงินเจ้าได้ข่อยบ่
กินบ่
ฮะ
เอาบ่กินบ่
โอ้เห็ดแดงกอยังดอกไงนี่แหม
มัดละร้อย
โอ้ยเห็ดแดงกอยักษ์ โอ้โหครับ
เฮ็ดกอใหญ่ห้าสิบบาท
ถาละห้าสิบ
แม่น
เห็ดปวกเนี่ยราคาจักบาท
เฮ็ดปวกร้อยหนึง
ถาละร้อยเห็ดปวกไฟปวกแดงเห็ดปวกฟ้านครับ
ตกใจเบิด
แค่อยู่มันตึงอยู่นะหูมันตึงเลยบ่ได้เฮ็ดปานไหน
โอ้มันตึง บักเข่งบักเข่ง นี่บักเข่งนะครับ
เฮ็ดหวานจานละสามสิบบาทบักเพียงตำละสิบห้าบาท
สิบห้าบาท
เอาไปตำให้บอกคือคืน
มีเห็ดมีหยังหลากหลายครับเป็นสุดแล้ว
บ่
สุดแล้ว ทั้งพี่เป็นบักขี่กระป้อมขี่ไต้ กระตาเห็ด กระกระติบเข่า นี่เด้กระตาหน่อยบุเดทั้งเรื่องเห็นว่าน่ะใบละแปดสิบบาทได้มาน่ะ นั่นทั้งเรื่องข้างใน
ไหน
เดี๋ยวนี้ใบหน่อยๆนะ อันนั้นสิว่าไปเก็บเห็ดแหม่ เก็บเห็ดผึ่งครับ <laughs> <laughs> จั่งซี้บ่ เออ ราคาบอกมา เอาบ่กระเทยเอาเอาจั่งซี้ซะร้านไปเออย่านเขาอันนี้เอาจั่งซี้ไปเก็บ
<laughs> เอามานี่เลย
แปด แปดสิบห้าบาท ใบน้อยน้อย
นี่เด้หัวกำลังฮีตเด้อหัวหนึ่งเขากำลังฮีตเด้อเนี่ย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 
หวดน้อย
หนึ่งในปลาหนึ่งในปลา
อ๋อ
หนึ่งในปลาน่ะ ไปฝากกุ้งบ่
อืม
ไว้กินของในคู่
<laughs>
โอ้เอา
ไม่คิดได้
บอกคะเอาอยู่ที่
ปะ ครับ ของหลากหลาย ปลาค่อ ปลาค่อนี่ส้มๆเด้ครับ พร้อมพริกพร้อมเลย ไอ้แบบต้มนี่เจ้าถุงละจักบาท
เก้าบาทค่ะ
ถุงละเศร้าบาท
ของ
ไอ้ก็ต้องไป ขุดกว่ามันสิได้มัน
แม่น
ต้ม
นี่ครับจังสี่ครับไปต้ม ร้านนั้นนี่เศร้าบาท อันนี้น่ะหลายกว่าต้มมัน นั่นต่างกัน
ฮะ
อันนี้ยี่สิบบาท
จังว่า
ถุงละเศร้าผมว่า
นี่ก็ซ่า
เออต่างกันก็เราแบบเอาจังสีดีกว่าต้องถุงนึงเพิ่ม
เอาอีกบ่
เอาอยู่ครับ ถุงละยี่สิบบาทครับ
จักอันสองอันบ่
ถุงเดียวพอครับเราไปซื้อมาแล้ว
เอาตัวไหนล่ะ
ที่คือแหละ
ไปคือกันน่ะเนาะ
นั่นครับ
คือที่ไปต้มให้มันเมื่อยเมื่อยต้ม
ห่วยแบก
โหต้มด้นแล้ว
แม่ครับ
ซ้ำมันสิจืด
กว่ามันสิจืดกว่ามันสิได้กินมันใส่เวลาแหน่เพราะมันเป็นหน่อไม้ไร่อืม
ครับ
อันนี้มันในก็ตรวจสมกันต้องตรวจอะไร
จำกันได้บ่น้อครับ
ตัวกระแส
นี่บักเข่ง
เนี่ย เครื่องนอนไปตรวจเครื่องนอนไปไรสมกัน
บักเข่ง
เส้นไปตามอย่างที่ห้าบาท ตามถึงก็เรียนอยู่
อืม
ตัวกับไหล
ไก่กับพ่อไทย
แม่น หน่อไม้สมเราเต็มเลยปลาแดก
อ่ะต้นนี่อย่างนี่พี่ยง
หึ
ที่ขายต้นนี่เอาไปปลูกแม่พี่ยงประดับเพื่อน
บ่แล้วเป็นหนาม
ประดับดีบ่
เป็นหนาม
เป็นหนามเหรอ
อืมนี่คือต้นหนาม
อ๋อ
ปลาน้อยเราก็มี ปลาแดกปลาน้อย เครือปลาน้อยอันนั้นผักหยังเกาะ
ผักอีหยังนี่ล่ะแกงใส่เห็ดแซ่บๆปลูกได้หมดซุอย่าง
เออ
ยังบ่จ้า
สมสมอิหยังเราก็ขายขายหลายอย่าง
เอากระทิงแดงแหน่เอ็มร้อยเนี่ยขวดหนึ่ง ขวดเท่าไหร่จ้า
สิบห้าบาทจ้า
อ๋อ ได้มากก็ให้แม่ค้ามาขายเลย อืม เห็ดปวกเดียวครับ
เห็ดปวกกระดอก
บ้านผมเหมือนเห็ดปวกเดียวมันออกดอกเดียวหมองละดอก
บ่ได้มันคนละแบบคือตัวดอกเดียวกับมีต่างหาก
มันมันมีหลายแบบบ่ครับ
อันดอกเดียวเนี่ยมันถ้าเอิญเห็ดปวกดอกเดียว
ครับ
อันนี้มันเห็ดปวกกระดอกมันต่างหากมันเป็นหมูเป็นแกง
เห็ดปวกเขาดอ
แม่บ้านบ้านนี้ทั้งบ้านถ้าเอิญเห็ดปวกจิก
เห็ดปวกจิกเห็ดปวกน้ำแกง
ปวกน้ำแกง
อ๋อครับ เห็ดปวกเขาดอ
เอิญปวกเขาดอบ้านเอิญเห็ดปวกน้ำแกง
ครับ ขออนุญาตเบอร์นี้นะครับ ครับขออนุญาตเบอร์นี้ครับ เห็ดปวกเขาดอเห็ดปวกน้ำแกงบ้านเฮา
วันนี้ทำปวกดอกเดียวนี่ดอกเดียวก็ดอก
นี่
เห็ดปวกดอกเดียวบ่
แม่ทรงแม่เมื่อกี้คือว่าสิเป็นเห็ดปวกดอกเดียว
เห็ดปวกดอกเดียวหากมันสีดำ ถ้าเห็ดปวกเขาดอกดอกมันสีบ่ดำแม่นั่นนี่หากมันสีดำจังซี่คือเห็ดปวกดอกเดียวเอาสิสังเกตจังซี่
เห็ดตั้งแหล่พวก
นี่เห็ดปวกดอกเดียวหมดนี่ ถ้าหากดำๆเห็ดปวกน้ำแกงขาสีบ่ดำ
ขาวเด้
แต่ดอกสีบ่ใหญ่เนี่ย เห็ดปวกดำมัน
เอาหน่อไม้ดูก็เอาหน่อไม้เขาไปในกระถุงหันไปหมูโรด
มันมีอยู่ค่ะหน่อไม้อยู่
บ่ได้แบบเย็นแล้วนั่น
นี่นี่ก่อน
หลายครับ
ก็ใหม่นี่ซื้อนะซื้อมา
บ่เนี่ยความสะดวก ซื้อไปห่อได้เฮ็ดกินโลดบ่ต้องไปแย่งที่
บ่ซื้อเฮ็ดซอยแม่แน่ล่ะ
ครับ
เหลือสองจานเท่านั้น
เก็บมากคือกันกันไม่โหลดครับเห็ดปวกครับแม่ผมไม่เก็บเห็ดปวกมากครับ
ก็ไม่ไล่
ให้น้องใหม่ไล่ครับ ครับกระหลากหลายครับอยู่ตอยู่ตลาดก้านครับ
มาขายให้
ก่อนไปตลาดจงเมกครับอันนี้
อยู่บ้านเดียวก็อุ้งหญิงใหม่
แมนครับแมนครับพ่อครับ
คนอยู่กันทันลม
ครับ
โอ้พี่อำเภอเมืองเนาะเขาก็อยู่ที่ก่อน
ครับ ไป นะครับ